กูมาซดน้ำทิพย์ มีน้ำจริงเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> มีชาจริงเปล่าก็ไม่รู้ ซดไปแล้วควันหายเฉยๆอ่ะควันขนาดนั้นน่าจะร้อนแบบลวกลิ้นตายห่าไอ้สัตว์ ไป The Tower
Welcome, sir.
ครับผม
She's waiting for you.
ครับผมขอบคุณครับเอาจริงปกติถ้าผมเล่นนะผมเปิดพวกไอ้เหี้ยพวก เดี๋ยวกูนึกว่าไม่ต้องซัดกับมึงแล้วเนี่ย ถ้าปกตินะผมซัดไอ้พวกข้างหน้านั้นด้วยนะ อย่าเขินอายเข้ามาใกล้ๆครับ โอ้ยขอก่อน เฮ้ยไอ้เหี้ยบุรีทุเรศเกินเพิ่งเข้า stage มาได้ไม่ถึง10 นาทีกูนอนเป็นผัก ขวาร้ายซ้ายดี
Welcome, sir.
ซ้ายดีจริงด้วย เฮ้ยมึงคู อือ อือ อือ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  ตุ๊บตับตุ๊บตับตุ๊บตับ ลงไป นั่นแหละ นี่กูเกลียดท่าถีบเหี้ยนี่ใช่ไหม
Weakling.
โอ้โหเนี่ยไอสัตว์ นั่นแหละ นี่ถีบแม่งถีบแบบ ล็อกไอสัตว์ นั่นแหละดีมาก โอ้ จะมาลงแถวนี้ ลงมาปุ๊บก็เฉือนเทคดาวได้เลย นั่นแหละครับ
No way.
นั่นแหละขอเทคดาวก่อน นั่นแหละครับ ถีบแม่งหลังดอก ถ้าคุณอยากง่ายคุณต้องมาฝั่งขวาก่อน เพราะว่ามันจะแจกมอนมา2 ตัว พอคุณเดินมาหน่อยนึงตรงนี้มันก็จะหอยมันก็จะแห่หมดเลย
Come on, hit me. I'm waiting for you.
โอ้ยกระตุกเหี้ยอะไรเนี่ย มาติดมานั่นแหละ ขอบคุณครับ ปาดคอ
Strike hard and fast. You must be swift.
ตัวนี้ไม่แนะนำให้ execute เท่าไหร่เพราะมันมีตัวซูเปอร์มันมีตัวก๊อก2 1ตัว เฮ้ย ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งโอ้โหมีก๊อก2เหรอ มาดูคนก๊อก2ไอ้เหี้ยโอ้โห จากสวย เนี่ยคอมกูแม่งแบบเมื่อกี้มึงเห็นไหม มันโหลด texture ยังไม่ทันเลยอ่ะ
You will never escape this.
นะครับ นั่นแหละ ตบครับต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 บนั่นแหละ ขอดาบ
The Guardians. This made-up order who kept for themselves what belongs to the people.
<laughs> บ่นเหี้ยอะไร โอ้ไอ้เหี้ย นั่นแหละครับ
To each crime its punishment, and to each punishment its weapon. What the?
ขอดาบนะครับ
Found the target.
You want revenge.
อ๋อเจ้าอยากที่แก้แค้น
Yours, mine,
แกหรือฉัน
even Yang.
หรือไม่ก็ไอ้ยา
You want to erase it all?
แกน่ะอยากจะล้มล้างมันทั้งหมดอย่างนั้น โอ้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 กูจะตาย โอ้อีป้ามึงเก่งไปแล้ว โอ้ไอ้เหี้ยอีป้าแม่งเก่งเกินไปแล้วโอ้โห เออ มานี่ โอ้ โอ้โอ้ อุ้ยอย่า
You must yield.
โอ้อีป้า โอ้ไอ้เหี้ยอีป้าแม่งมึงจะเกินไปแล้ว ไอ้เหี้ยกู46กันนะโอ้โห50แล้วแก่ตายโหงแล้วไอ้เหี้ย เออ ไอ้เหี้ยแก่ตายโหงแล้วกู ไอ้สัตว์แก่ตายโหงแล้วไอ้เหี้ย50แล้วนะ50เจอกับไอ้อย่างเนี่ยนะโอ้โห กูขี้แตกไอ้เหี้ย มึงรอดได้ทุกตัวเนี่ยไอ้เหี้ยกูแก่กู50ปีแล้วกูแก่ตายโหงเลยไอ้เหี้ยแม่ง